โตไวมาก ริต้าอวดคลิปลูกชายแก้มป่องมีเหนียงสองชั้น เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ตอนนี้สมบูรณ์แบบแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของคุณแม่คนสวยศรีริต้า เจนเซ่นกับคุณพ่อกรณ์ ณรงค์เดช โดยเมื่อช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคุณแม่ริต้าก็ได้คลอดลูกชายคนแรกเป็นที่เรียบร้อย โดยตั้งชื่อว่าน้องกวิน เด็กชายกวินอัศวิน เจนเซ่น ณรงค์เดช และแน่นอนค่ะว่าชาวเน็ตหลายๆคนก็ต่างพากันฮือฮาในเรื่องของหุ่นคุณแม่หลังคลอดของแม่ริต้ากันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะทั้งเป๊ะทั้งปังเหมือนไม่เคยผ่านการตั้งท้องมาก่อนเลยล่ะค่ะ และล่าสุดใน อินสตาแกรม ของคุณแม่ริต้าก็ได้โพสต์คลิปของลูกชายในวัยหนึ่งเดือน ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าน้องกวินนั้นโตเร็วมาก แก้มยุ้ยสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าที่ผมอ้วนเพราะผมหยุดกินไม่ได้แก้มหน้าฟัดสุดๆเลยล่ะค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ